มาหวัดดีแม่ปีใหม่นะแม่
อืมอืม
เออมกราคมไอ้นั่นแหละแม่
โชคดีนะลูกนะอย่าเจ็บใจไข้เจอ
ไอ้หกหกเก้า ใช่ไหมล้างมือแม่ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่ล่วงเกินนะแม่นะ
เออเออ
ลูกขอโหสิกรรมได้แม่นะ
เออ เออ
เออโหสิกรรมกับแม่นะ
เออ
แล้วก็ให้แม่นี่นะข้าวสารซื้อให้แม่ลูกไว้ทาน หนึ่งมกราคมสองห้าหก
เท่าไหร่นะลูก
เก้าเลยแม่นะเออไม่ไม่ไม่ต้องตีเป็นเงินแม่การตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ไม่ต้องตีเป็นเงินนะแม่นะ
เออ เออเออ
สาธุ
เออ เออ
แม่แข็งแรงนะแม่นะ
อืมใจเจ็บไปไข้นะลูกนะ
สุขภาพดูแลกันไปนะนะเออ เออ นี่ก็เอาไว้ซื้ออะไรกินแม่นะ
เออ
สาธุทั้งข้าวสารทั้งตังแม่นะ
เออ
เดี๋ยวซื้ออะไรกินเอาแม่สาธุสาธุเก็บไว้เอาแม่ให้พรด้วย
เอ้ยร่ำรวยนะลูกนะ
แม่
อย่าเจ็บไข้นะลูก นะ
ครับผมแม่แข็งแรงนะดูแลกันโอ้โหสร้างมาเก็บไว้เก็บไว้
เออ
อืม เก็บไว้นะ สาธุ